ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์กูต้าไวท์เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยในเรื่องความขาวคูณสาม ป้องกันรังสี ยู วี ช่วยผิวนุ่มชุ่มชื้น มีสารสกัดจากตระกูลเบอร์รี่ ที่ช่วยในเรื่องต้านความดำทำให้ผิวแข็งแรง กลยุทธ์ แปด พี กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ เนื่องจากชาวกัมพูชาร้อยละ ห้าสิบ ของประชากร เป็นหนุ่มสาว ซึ่งมีความรักสวยรักงาม และมีความเชื่อว่ายิ่งขาวยิ่งสวย ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องความขาวนี้เป็นหลัก ซึ่งมีสารสกัดที่จะช่วยให้ผิวขาวคูณสาม ซึ่งเห็นผลภายในหนึ่งอาทิตย์ และมีดาราไทยเป็นพรีเซนเตอร์ สอง กลยุทธ์ด้านราคา เนื่องจากชาวกัมพูชามีฐานะค่อนข้างต่ำ เราจึงกำหนดราคาไว้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทในหนึ่งกล่อง ภายในกล่องมี ยี่สิบ แคปซูล ทานได้หนึ่งเดือน เป็นราคาที่ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไป สาม กลยุทธ์การจัดจำหน่าย เราจะเสนอสินค้าผ่านโทรทัศน์ ซึ่งเป็นสื่อกลางในการสื่อสาร เนื่องจากชาวกัมพูชาชื่นชอบรายการโทรทัศน์ของไทย เพราะมีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน สี่ กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาด เราจะเข้าไปสร้างความสัมพันธ์กับชาวกัมพูชา โดยการเข้าไปตั้งบูธแจกใบปลิว อธิบายถึงสรรพคุณของสินค้าและให้คำปรึกษา ห้า กลยุทธ์ด้านบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ของเราจะเป็นกล่องที่มีขนาดพอดี มีสีสันสวยงาม ข้างกล่องจะมีฉลาก อย และมีดาราที่เป็นพรีเซนเตอร์ ติดอยู่ข้างกล่องเพื่อดึงดูดความสนใจของชาวกัมพูชา หก กลยุทธ์การใช้พนักงานขาย เราจะมีการไปตั้งสาขาย่อยที่กัมพูชา และจะจ้างชาวกัมพูชา เพราะเขาน่าจะมีวิธีการชักจูงใจที่ดีกว่าชาวไทย เจ็ด กลยุทธ์การให้ข่าวสาร เราจะทำการให้ข่าวสารโดยการโฆษณาหรือใบปลิว และค่อยให้ข่าวสารผ่านทางอินเทอร์เน็ต แปด กลยุทธ์พลัง คืออำนาจในการต่อรอง ทางผลิตภัณฑ์ของเราจะกำหนดราคาให้ต่ำหรือใกล้เคียงกับคู่แข่ง เพื่อให้มีอำนาจในการต่อรองสูง ขอบคุณค่ะ